ที่ประชุมสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่2นะครับมุ่งสร้างกรุงเทพสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมของคนกรุงนะครับซึ่งในที่ประชุมการเรื่องของสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่2ปี 2564 นี้นะครับวาระสำคัญก็คือการสานพลังทุกภาคส่วนพัฒนาพื้นที่สาธารณะเพื่อสุขภาวะของชุมชนและพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิในกรุงเทพมหานครเพื่อรองรับภาวะวิกฤตนะครับซึ่งทางรองปลัดกรุงเทพมหานครนายแพทย์ชวรินทร์สิรินาคเปิดเผยครับว่าประเด็นพื้นที่สาธารณะในเมืองนั้นเป็นที่สนใจของคนกรุงเทพมากครับเพราะว่าพบว่ามีหลายพื้นที่หลายแห่งที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาให้ใช้ประโยชน์กับส่วนรวม และล่าสุดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เร่งพัฒนาพื้นที่หลายแห่งเพื่อสุขภาวะของชุมชนอย่างเช่นคลององอ่างคลองช่องนนทรีแล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่สอดรับกับมติของสมัชชาสุขภาพนะครับ ส่วนการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิจะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครได้นำบทเรียนจากสถานการณ์โควิด -19 ในการจัดการดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยการตั้ง Community Isolation ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้ประสบความสำเร็จในการคุมการระบาดของโควิด -19 นะครับ ส่วนทางนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญกล่าวว่าในประเด็นการเข้าถึงระบบปฐมภูมิทางการแพทย์นั้นพบว่าเราสามารถนำวิกฤตโควิด -19 มาถอดบทเรียนได้ดีเช่นคลองเตยโมเดลดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดจนเป็นแบบอย่างไปทั่วประเทศนะครับ ส่วนการสร้างให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งสุขภาวะก็สามารถทำได้ครับหากสานพลังร่วมกันทำสวนสาธารณะเล็กๆบนพื้นที่ว่างที่มีอยู่หลายจุดในชุมชนแบบที่ทุกคนมีส่วนร่วมหรือว่า Pocket Park ครับ
ปรับปรุงให้มันเป็น สวนหย่อม ของทุกชุมชน โดยกรุงเทพมหานครเป็นคนลงทุน คนในชุมชน เป็นคนออกแบบและก็ใช้ประโยชน์ แล้วก็จะมีสวน หย่อมสวนเมืองหรือเราเรียกว่า Pocket Park นะครับที่มีความหลากหลายนะที่มีความหลากหลาย ทำให้พี่น้อง สามารถไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่จะทำให้เสริมความแข็งแกร่งของทางครอบครัวได้ด้วยครับ
คุณผู้ชมคะกรณีที่